ข้าราชการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยะลาก็ขอบคุณรัฐบาลนะครับที่เปิดโอกาสให้เลือกรับเงินเดือนตามความสมัครใจครับ หลังจากรัฐบาลได้มีการปรับแผนการจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็นเดือนละสองรอบเป็นแบบสมัครใจ สามารถเลือกได้ว่าจะรับหนึ่งรอบต่อเดือน หรือสองรอบต่อเดือน ครอบคลุมส่วนราชการ สองร้อยสามสิบ หน่วยงานนะครับที่อยู่ในระบบ e-payroll ของกรมบัญชีกลางโดยข้าราชการที่สนใจสามารถยื่นแบบฟอร์มยื่นแสดงความประสงค์เลือกรับเงินเดือนสองรอบได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมหากไม่ยื่นแบบจะรับเงินเดือนแบบหนึ่งรอบต่อเดือนเหมือนเดิมซึ่งจะมีการจ่ายเงินเดือนแบบใหม่ในวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ จากการลงพื้นที่สอบถามข้าราชการของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยะลาส่วนใหญ่ทั้งที่อยู่ในระดับผู้บริหารบุคลากรครูและก็ผู้ปฏิบัติงานในด้านการเงินก็ยังคงสมัครใจที่จะรับเงินเดือนแบบเดิมเดือนละครั้งนะครับโดยให้เหตุผลว่ายังยึดติดกับคำว่าเงินเดือนรวมไปถึงความสะดวกในการประมาณการค่าใช้จ่ายต่างๆในแต่ละเดือนครับ
นางคณิษฐามลิสุวรรณครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยะลาก็บอกว่าก็เป็นนโยบายที่ดีนะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนที่อยู่ในส่วนราชการเนี่ยมีโอกาสเลือกว่าจะรับเงินเดือนในรูปแบบใดซึ่งทุกคนก็สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมกับตนเองแต่ส่วนตัวเองเนี่ยยังอยากรับแบบเดิมอยู่หลายคนบอกว่าเป็นคนโบราณนี่ท่านว่าอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ยังยึดติดกับคำว่าเงินเดือนคือควรได้รับเดือนละหนึ่งครั้งอีกอย่างยังบริหารการจัดการเงินไม่ลงตัวนะหากเป็นเดือนละสองครั้งเนี่ยขณะเดียวกันก็ได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันภายในหน่วยงานก็ปรากฏว่าหลายคนก็ยังคงเลือกรับเงินเดือนแบบเดิมก็คือเดือนละหนึ่งครั้งเพราะอาจไม่คุ้นชินกับระบบใหม่ทั้งนี้ก็คงต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักระยะเพราะต้องมีการวางแผนบริหารจัดการหนี้สินภาระค่าใช้จ่ายที่ยังไม่ลงตัวครับ